ผมมีแผนจะซื้อ SUV งบ หนึ่งถึงหนึ่งจุดสาม ล้าน ใช้ขับไปกลับอาทิตย์ละ ห้าสิบ โลนะครับ และเดินทางไกล
เออ
หกร้อยถึงแปดร้อย โลเดือนละครั้ง
โอ้โห
ส่วนใหญ่ไปกับแฟน สอง คน บางครั้งพาพ่อแม่เข่าไม่ดีไปหาหมอด้วยนะครับ ปัจจุบันใช้ปาเจโร่ปี สองพันสิบหก แล้วเมื่อยเวลาขับทางไกล
โหปาเจโร่สปอร์ตเลยดิ
อื
ใช่ และเริ่มมีปัญหาซ่อมจุกจิกอยากได้
ม
SUV ที่นั่งสบาย คุมรถดีบนถนนโค้งภาคเหนือ มีไฟหน้าสว่าง มีปัญหาเวลาขับกลางคืนนะครับ และฟีเจอร์ครบอ่าเช่นกล้องรอบคัน Blind Spot เอ ซี ซี ไม่เอา EV และไม่เอาแบรนด์จีน แนะนำรุ่นไหนครับ
Forester ยังเหลือสต็อกไหม
Forester เนี่ย <coughs> ถ้าเป็นที่ส่วนกลางเนี่ยไม่มีแล้วคือมีเหลือแค่พวกรถผู้บริหารที่เป็นแบบมีไมล์แล้ว
ครับ
แนะนำไปหาตาม dealer
ตาม dealer ละ
เอ
อืม
ยังพอยังพอมีอยู่แต่สีคิดว่าไม่น่าจะครบละ
อ นะ
เคสนี้ไป Forester เหอะ
เอ
โอเค ตามนั้นนะครับ
อืมตัวตัวท็อปเลยนะ
อ
ต้องต้องไปหาตัว ไอ เอส เพราะว่าต้องอยากอยากได้ blind spot กับ Adaptive Cruise Control ใช่ไหม
ปัญหามันมีอยู่นิดเดียวว่า
อ่
ครับ
มันต้องภายในประมาณไม่กี่สัปดาห์นี้เท่านั้นแล้ว
า
ใช่
เพราะว่ารถมันจะเหลือบวกลบน่าจะหลักสิบแล้ว
ใช่
และมันอยู่ใน dealer แล้วไม่ได้อยู่ที่ศูนย์กลางแล้ว
อืม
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 มันกำลังจะหมดแล้ว
อืม
ครับ
หลังจากนี้ Forester มา สองล้านกว่าแน่ๆนำเข้า Made in Japan
อืม
ทำใจนะ
ครับ
อืม
เออ